เริ่มจากที่ฟีนิกซ์ก่อนละกันนะครับผมซึ่ง ผมอ่ะดูเบเบด X นะฮะถึงตอนที่ 25 นะครับผมก็คือ arc แรกเลยซึ่ง arc แรกนะครับผมฮะตัวร้ายประจำ arc เลยก็คือเพื่อนนี่แหละครับผมคุณดูครับผมชอบ character มันครับผมก็คือมันเบียวครับคุณดูครับ
เธอนี่มันช่างงดงามเหลือเกิน
เบเบดมันคือมันไวนะไวมากครับผมไวจะแบบว่าเหมือนหยุดเวลาได้อะไรเงี้ยแล้วชอบไปกระซิบข้างหลังพระเอกครับผมว่า
จริง ๆ แล้วฉันอิจฉาสาว ๆ ที่อยู่ไหหนานทุกวัน
นั่นแหละครับผมประมาณนั้น ขาดอีกแก มึงแก อีแกขาดอีกแกอีบ้าเอ้ย ลืมบอกครับผมว่าอันนี้เป็นที่ชุดแบบว่าเชือกนะครับผมซึ่งผมไม่เคยใช้แบบเชือกเลยดึงแบบนี้ อย่างเงี้ย ผมว่าสายน่าจะแรงกว่าไหมเรียบร้อยครับผมอุ้ย ยังไม่ ได้ชุดเลยมา เอาใหม่ครับเอาใหม่ แล้วก็นี่ครับมาเลยครับ สู้เขาฟินิกซ์สู้เขา ชนะแล้วคนดู